ที่ทำให้เธอ ได้รู้ใจ แค่มีเธอ สักคนโลกทั้งใบก็หมุนตามฉันว่าต้องเป็นเพราะเธอ แค่อยากฟังคำรำพันเพียงกระซิบว่ารักกันรู้หรือเปล่าใจหวั่นไหว อยากให้เธอ แนบชิดเข้ามาเพียงสบตา พาให้ความหวัง อีกนิดได้หรือเปล่าเข้ามาชิดหากเพียงแม้เป็นช่วงเวลาสั้นๆที่ได้เคียงชิดกันก็จะขอให้มันตราตรึง อยู่ในหัวใจ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
เป็นไงบ้างครับวันนี้ขอเสียงได้ไหมครับ อ่ะร้องกันได้หรือเปล่า
ร้องได้ไหม
อ่ะมานะ
เร็วไปเร็วไป
เธอคิดผูกพันยิ่งอยู่ใกล้ไม่ห่างกันดวงใจหวั่นไหว ไม่ได้รักใครให้เป็นฉันใจ ได้ไหม อีกนิดได้หรือเปล่าเข้ามาชิดได้หรือเปล่าจะบอกรักเธอ ได้หรือเปล่า เธอจะรักฉันหรือเปล่า บอกฉันที ไหนขอเสียงหน่อยสิ เพลงนี้รู้จักกันหรือเปล่า รู้จักเนาะ
รู้จักก็ต้องร้องได้นะ
มองไปบนฟ้า ที่มีดวงดาวมากมาย
หากว่าลมฝน จะพัดพาความรักฉันไป แม้ว่าอยู่แสนไกลรักนี้จะไปหา
เธอได้เลย แค่เพียงเธอ เธอคือความรักของฉันบนฟ้า รักที่ให้เธอไม่เคยจะจางหายไป ทะเลที่ว่าสวยดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า แค่มีเธอ เป็นมนต์สะกดไม่อยากหยุดรักเธอได้เลย แค่เพียงเธอ อีกกี่ร้อยฤดูหนาวท่ามกลางหมู่ดาวส่องประกายบนฟ้า ไม่ว่านานเท่าไหร่ เธอจะยังมีฉันที่รักเธอทั้งหัวใจ มาเป็นคนของหัวใจ จากที่นี้ ก็อยากให้เธอได้รู้ ส่องประกายบนฟ้า รักที่ให้เธอไม่เคยจะจางหายไป เธอจะยังมีฉันที่รักเธอทั้งหัวใจ ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเป็นยังไงกันบ้าง
แล้วมองพี่หน่อย
พอได้ไหมพี่วีพอได้ไหม
พอได้ปรบมือให้กับปอนและภูวินอีกหนึ่งทีครับ โอ้โห เฮ้ยเห็นสีเขียวไม่ชัดขอดูสีเขียวเยอะกว่านี้หน่อย
ยังไงฮะ
อันเน
นั่นแน่
มากกว่านี้ก็คือเป็นสีครีมแล้วนะ
ไม่ต้องกลัว
เอาคุณเอาใครก่อน
อ่ะคุณก่อนเลยคุณก่อนเลย
บอลก่อนบอลก่อนมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยได้ไหมขอเสียงหน่อยได้ไหม
แน่นอยู่
นั่น
เออ
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะสบายดีไหมเอ่ย
เออ
ค่ำคืน6 โมงเย็นวันนี้เห็นชุดนักเรียนเพียบเลยนะ
โน่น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 ระวังระวังระวัง
โรงเรียนข้างๆว่าเราอ่ะ
ระวัง
ไม่ใช่เหรอ อ๋อมาหาพวกเราใช่ไหมขอบคุณมากนะครับ
ไม่ใช่นะ ระวังด้วยพี่หวาดเสียวโอเคนะ
ครับ
เออหลายเมตรอยู่นะระวังด้วยขอร้อง
ดูแลตัวเองหน่อยดูแลตัวเองหน่อย
โอเคนี่รวมไปถึงพี่ๆ Top Spender กับเราด้วยนะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
Lucky Fans นะขอแนะนำให้น้องรู้จักก่อนนะ
ครับผม
ด้านหน้าใน Top Spender
อ่า
ด้านนี้เป็น Lucky Fans นะฮะ
อ่า
ครับผม
ส่วนอันนี้เป็น
โอเค
Pretty Pretty Fans
Pretty Fan
โอเคนะอ่ะมาครับผมเมื่อสักครู่นี้กับ2เพลงที่เราได้ฟังไปเผื่อว่าบางคนเนี่ยมาเดินเซ็นทรัลลาดพร้าว
ครับ ครับผม ครับ
อาจจะยังแบบชอบอยากจะตามไปฟัง 2เพลงเมื่อสักครู่นี้คือเพลงอะไรกับอะไร
อ่า
เพลงเมื่อกี้นี้ชื่อว่าอีกนิดกับร้อยฤดูหนาวครับ
ครับผมก็อีกนิดก็เป็นซิงเกิลของเพื่อนเพื่อนพวกเราเอง
เพื่อนพวกเราเองครับ
ฟอร์ดครับผมแล้วก็ร้อยฤดูหนาวเป็นซิงเกิลคู่ของพวกเราสองคนครับ
เราสองคนครับ
ก็ฝากติดตามกันด้วยครับผม
มีการเตรียมความพร้อมยังไงสำหรับเพลงรวมถึงมีการเตรียมความพร้อมยังไงสำหรับการเดินโซนเมื่อกี้นี้
คือจริงๆแล้วบอกว่าการเดินโซนเมื่อกี้เนี้ยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยเห็นในอีเวนต์ซะส่วนมากเนาะปกติเราก็จะแบบอยู่กับเวทีอยู่กับอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าพอเป็นอีเวนต์ของ
เออ ใช่
Bifesta แล้วเนี่ยเขาก็จะมีโซนต่างๆ
อืม
ให้คนสามารถเดินชมกันได้ถ่ายรูปกันได้
อ่าฮะ ถูกต้องแล้วปอนก็เลยได้ใกล้ชิดนะภูวินก็เลยได้ใกล้ชิดกับแฟนๆด้วยใช่ไหม
ใช่เลยครับใช่ก็คือมีคนเชียร์ตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว
นะอ่ะทีนี้ สำหรับ Bifesta
ครับผม
Micellar Cleansing Sheet ครับ
ครับผม
วันนี้เนี่ยเรามาเจอกันนะฮะด้วยเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอถามหน่อยแล้วกันว่า สำหรับโซนต่างๆของงานเราเนี่ย Bifesta Micellar Cleansing Sheet เนี่ยเรามีตั้ง4โซนเรามี
ครับ
เป็น Flip Lock
ครับ
เป็น Flip Lock
ครับผม
เมื่อกี้ใครเปิดตรง Flip Lock นะ
ผมเองครับ
นี่คนนี้คนนี้
ปอนเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนั้นน่ะมันจะมี Flip Lock กับ Cleansing Lab
ครับผม
นะชอบนะโซนนั้น
โอ้ชอบมากเลยครับที่สำคัญเลยมีเตียงนอนด้วยตรงนั้น
ผู้จัดการอยู่ไหนฮะ พักผ่อนน้อยไหมช่วงนี้ น้องงงแงน้องทำหาเตียงด้วย นะผู้จัดการโอเคนะ ยังไงชอบเหรอ
ครับผมใช่ครับชอบครับด้วยความที่เราเป็นคนที่เหงื่อออกค่อนข้างง่ายอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับผมก็อย่างเช่นเวลาเราทำงาน
อ่าฮะ
outdoor อย่างเงี้ยก็จะมีแบบเจอแดดบ้างก็ใช้ครีมกันแดดก็สามารถใช้บีเฟซ่าช่วยได้
โซนนั้นเนี่ยทำให้เราได้ใกล้ชิดกับ Bifesta Micellar Cleansing Sheet และได้ทดลองใช้ด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ ครับผม
ใช่ไหมฮะอย่างภูวินเมื่อกี้เปิดมาในโซน Bifesta Everywhere เป็นยังไงบ้าง
ซึ่งโซนนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าถ่ายรูปสวยแน่นอน เพราะเมื่อกี้
เป็นไง
แอบถ่ายรูปมาแล้วแล้วเขามีทั้ง
เฮ้ย
backdrop มีทั้ง prop นู่นนี่นั่นให้เราเล่นด้วย และถ้าเห็นตรงนู้นนะ มีไฟสตูดิโอสองไฟด้วย
ใช่เห็นแล้วเขาเรียกไฟ
ก็คือเป็น
ไฟ softbox
ไปไฟ softbox ก็แบบอ่ะแน่นอนสำหรับใครที่เป็นสายถ่ายรูปเนาะหรือว่าใครที่แบบอยากจะโพสต์ลง IG อยากจะโพสต์ลงอะไรก็ตาม ก็ตรงนั้นแหละเหมาะสุดแล้วใช่
ไหนภูวินน่ะเขาเกริ่นเรื่องโพสต์ลง IG พี่วีขอเปิดหาแฮชแท็กแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
เจอแล้วง่าย
หรือมีใครตะโกนมาได้ไหมรู้ไหมวันนี้แฮชแท็กอะไร
ๆโหภูวินลองดูก่อน ยากอยู่นะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรครับ มันมีความแบบพิถีพิถันกว่าเวลาเป็น product ที่ผลิตในไทยซึ่ง
เราไว้ใจได้
ใช่แล้วมันทำให้เราไว้ใจได้
ใช่ครับ
แปลว่าทั้งสองคนเนี่ยเคยใช้อยู่แล้วไปออกกองก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Bifesta นี่แหละเนาะ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับผม
โอเค
ครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะอ่ะผู้ชายแล้วกัน
ทีนี้
ผมก็ไม่รู้ตอนแรกผมก็ไม่รู้ ผมก็เข้าใจว่าอ๋อทาครีมกันแดดแล้วก็อาบน้ำแล้วก็จบ ไม่ต้องมาเช็ดไม่ต้องมาอะไร แต่ก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าอ๋อมันก็เหมือนเวลาเรา apply makeup เนี่ยแหละมันก็เป็นสารที่อยู่บนหน้าเนาะมันก็ต้อง
ใช่ใช่
ถูก cleansing โดยถูกวิธี
ครับ
ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นหนุ่มๆก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่ตอบโจทย์เนาะ
ครับผม
เอาเลยครับก่อนเลยเมื่อกี้ใครฝีมือใคร
ครับผม นี่เลยฮะ
ไม่แต่ไม่ได้เจอกันมาหลายปีจริงๆจริงๆจริง
ใช่เคยร่วมงานกันอยู่ค่ะ
เอาเหรอ
ๆใช
แต่ว่าไม่อยาก่พูดเลยว่าตั้งแต่น้องเด็กๆเพราะว่าเราจะดูโตมาก
หรอโอ้ยอยากถามต่อแล้วเดี๋ยว
<laughs> ค่ะน้องหล่อมากมากมากๆค่ะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่วิวก็สวยเนาะวันนี้เนาะ
โอ้ค่ะ
ครับ
ใครเห็นด้วยวันนี้พี่วิววรรณรสสวยมากส่งเสียงดังๆได้ไหมฮะ
ขอบคุณ <laughs> ขอบ
แต่วันนี้พี่วีก็หล่อนะครับ
ไหนๆส่งเสียงพี่วีหน่อยส่งเสียงพี่วีหน่อย โอเคแต่ว่ามันนึงนะ dead air เมื่อกี้ ไม่เอาแล้วนะ ใจไม่ดีเลยพี่วิว ใจแป้วไปแล้วนะฮะ มาเข้าเรื่องดีกว่าเมื่อกี้นี้ครับพี่วิว
ค่ะ
หนุ่มๆเนี่ยเขาได้แชร์ไปเรียบร้อยนะกับการดูแลผิวของตัวเองรวมถึงเขาเนี่ยก็คุ้นเคยกับ Bifesta เป็นอย่างดีตัวพี่วิวเองอ่ะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยใช้ Bifesta มาก่อนแล้วหรือเปล่าครับ
ยังอยู่ในห้องน้ำทุกวันนี้ค่ะใช้อยู่
หมายถึงพี่วิวหรือว่า Bifesta
บีเฟสต้าค่ะคือวิวอ่ะเป็นคนให้ความสำคัญกับการล้างหน้าวิวก็เลยจะแต่ของวิวจะเป็นตัวที่เป็น oil ผสม micellar ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นเช็ดแบบตาอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้หญิงอะค่ะจะแต่งหน้าเยอะมากเรียกว่าเวลาถ่ายละครมันต้องแต่งหนามากอะค่ะการแบบการล้างทำความสะอาดนี่ก็คือสำคัญมากๆค่ะ
ใช่ ใช่สำคัญและจำเป็นเลยแหละทีนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากให้พี่วิวนะแชร์วิธีการดูแลผิวของตัวเองเพราะว่าเอาพูดตรงๆเนาะพี่วิวเป็นรุ่นพี่ในวงการของพวกเราแล้วเราก็ถือว่าสอนน้องๆแนะนำพวกเราหน่อยว่าต้องดูแลผิวยังไงเราถึงจะแบบว่ามีสุขภาพผิวที่ดีครับ
ครับ ครับ
อย่างแรกเลยนะคะคือการที่ดูแลบำรุงผิวเนี่ยมันไม่ได้เน้นแค่การบำรุงการเติมเข้ากันก็เหมือนเรามีแก้วน้ำใช่ไหมคะเราก็ต้องทำความสะอาดออกก่อนคือเอาของเสียอะไรต่างๆออกก่อนการทำความสะอาดหน้าแบบให้เหลือแต่ผิวจริงๆเนี่ยสำคัญมากบางทีน้องผู้ชายหรือแบบเพื่อนๆในวงการแต่งหน้าแล้วก็เช็ดล้างไม่สะอาดแล้วก็เติมบำรุงเข้าไปก็คือทำไมเป็นสิวอุดตันทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิวก็จะให้ความสำคัญกับการล้างหน้าตอนแรกก่อนแล้วก็ค่อยทาครีมบำรุงต่างๆของเราเข้าไปแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือสุขภาพจากภายในค่ะ
ยังไงครับ
เรื่องการรับประทานอาหารน่ะต่างๆเนี่ยสำคัญมากผักผลไม้น้ำเปล่าน้ำสะอาดเนี่ยก็คือห้ามขาดเลยนะคะสำคัญมากๆแล้วก็ออกกำลังกายใช่ไหมคะเพราะเป็นการเปิดรูขุมขน แล้วก็ เมื่อเราทานดีกันขับถ่ายก็ดีก็ยังไงคือผิวมาแน่นอนก็อย่าเครียดนะคะคือเรื่องจิตใจอ่ะสำคัญมากๆแล้วมันก็ส่งผลออกมาด้วย
แต่วีเชื่อวันนี้คงไม่มีใครพกความเครียดมาหรอกมีแต่พกความสุขมาทั้งนั้นแหละวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขกลับไปแล้วก็เทคนิคต่างๆเหล่านี้ไปปรับใช้กันได้วีขอเสริมนิดนึงสิอยากจะเสริมจากทั้งน้องปอนน้องภูวินแล้วก็พี่วิวเลยเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ ก็
Bifesta ในครั้งนี้เนี่ยเขามีความแบบอย่างพี่วิวอะกังวลไหมเรื่องของน้ำหอมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ของวิวอ่ะเป็นคนแพ้น้ำหอมมากค่ะเพราะฉะนั้นเลือกอะไรอ่ะจะต้องเลือกแบบมันเหมือนบริสุทธิ์เหมือนเราล้างน้ำเปล่าสะอาดสะอาดเนี่ยค่ะ
ใช่ไหม clean เนาะ
ใช่ต้องแบบต้องไม่มีน้ำหอมไม่มีส่วนอะไรที่มันเจือปนอย่างเงี้ยค่ะ
หรืออาจจะแบบพวก oil อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้ขอให้มาลองกันละกันมีวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้3วันที่เราจะมีกิจกรรมมีการแจกอะไรอยู่ในโซนนี้ของเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมสุดท้ายแล้วจริงๆอยากให้ทั้ง3คนฝากผลงานแล้วรวมไปถึงฝาก Bifesta Micellar Cleansing Sheet สักหน่อยครับเริ่มที่ น้องๆก่อนเลยกันละกันครับผมปอนก่อนเลยครับเชิญครับ
ครับผมก็เร็วๆนี้ครับถ้าเกิดขอฝากผลงานก่อนละกันก็เร็วๆนี้เราสองคนจะมี GMMTV Fan Day in Bangkok นะครับผมวันที่ 24 กันยายนนี้นะครับผมก็มาเจอกันเยอะๆนะครับ
สัญญาไหมว่าจะมาเจอสัญญาไหมฮะ เกี่ยวก้อยไหมสัญญาไหมฮะ น่ารักภูวินครับ
ครับผมก็นอกจาก GMMTV Fan Day นะครับผมก็ ส่วนของผมเองก็ยังมีซีรีส์เรื่องคนกลางแล้วไงนะครับผมที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็ ไม่รู้พูดได้ไหมแต่ว่าใกล้ออนแล้วก็ครับรอติดตามกันนะครับผมแล้วก็ ไม่พูดดีกว่าคันปากแต่ว่า
คันปากนะฮะทำไมฮะ
ยังไม่อยากจะโดนว่าหลังเวทีก็ติดตามกันนะครับผมมีเยอะ
ครับผม
ครับผม
แน่นอนปีนี้ปีหน้าครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนรออยู่แน่นอนเนาะ
ครับผมเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาด้วยครับเซอร์ไพรส์ผมด้วยครับผม
จริง เซอร์ไพรส์พี่เหมือนกันที่เมื่อกี้กำลังจะพูดอะไรออกมาแล้วพี่ก็หันไปมองผู้จัดการก่อนเลยเหมือนกันนะครับ ได้พี่วิวครับผมอยากจะฝากอะไรครับ
ค่ะ
<laughs> พี่วิวเชิญครับ
ค่ะก็ ฝาก Bifesta ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ควรจะพกไว้สะดวกมากๆในการที่พกไปไหนมาไหนหน้าเราจะได้สะอาดแล้วก็ใสอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ขอฝากผลงานวิวนะคะ ก็ติดตามทาง Instagram ได้นะคะ แล้วก็เป็นละครค่ะ เดี๋ยวน่าจะมีในต้นปีหน้า ที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับรอติดตามกันให้ได้เลยนะครับผมเอาเลยครับ mini heart นิดนึง แล้วมีช็อต โอเคอีกรอบหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วรอบหนึ่งครับ ขอบพระคุณทุกๆคนมากๆครับขอบคุณพี่วิวนะครับขอบคุณผู้บริหารจากทาง Bifesta มากๆเลยครับขอบพระคุณคุณเนสโซนะครับเดี๋ยว